สวัสดีทุกคนในที่สุดวันนี้วันที่ผมรอ เอ้ย รอคอยก็มาถึง เพราะวันนี้คือวันที่ผมได้ทำซุยฟงหกดาวกรอบทองและทำเป็นร่างบังไคนี่เท่ไหมครับ ผมอยากจะบอกคนในเซิร์ฟว่า
วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป เก้าแสน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Bleach เทพมรณะนะครับหรือว่า Bleach ภาค Soul Reaper นั่นเองนะครับกับเซิร์ฟสิบห้า ไอ ดี ของผมนั่นเองนะก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป เก้าแสน sub นะตอนนี้ขาดอีก สี่พัน กว่า sub ก็จะ เก้าแสน แล้วนะเออแล้วก็ช่องเรานะครับมีระบบสมาชิกเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเพื่อคอยกุมภาคคอนเทนต์ ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วก็ Bleach นี่ครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆให้ใช้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับมาครับนี่ทุกคนก็มาดูในส่วนของทีมของเราก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนี่ฟึบอิจิโกะพลัง หกหมื่น เออกรอบทองโคตรสุดดาว max ด้วยนะอันนี้คือดาว max อันนี้ครับตันแล้วนะตันเจ็ดดาวนะครับผมปั้นสุดจัดเลยนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวถัดไปเนี่ยก็จะเป็นซุยฟงของผมนั่นเองนะซุยฟงเป็นร่างบังไคนะนะอิจิโกะก็เป็นบังไคเนี่ยแล้วก็กรอบทองเลยนะพลังอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ดาวอยู่ที่หกดาวนะครับนี่คือพระเอกของคลิปนี้เลยนะซุยฟงหกดาวกรอบทองพร้อมอาวุธบังไคเออไรโคเบนนะครับจาคุโฮไรโคเบนยิงตั้มอย่างเงี้ยนะคือแบบแทบนอนนะผมบอกเลยว่าแรงจัดเนี่ยแล้วก็นี่ครับพ่ออิจิโกะพลังอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยก็เป็นหกดาวแล้วเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่เป็นกรอบทองนะแล้วก็มายุรีเนี่ยพลังอยู่ที่ สี่หมื่น เนี่ยอยู่ที่ห้าดาวนะแล้วก็งินนี่ครับอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะอยู่ที่ห้าดาวเหมือนกันนี่ครับก็เร็วๆนี้ผมอาจจะทำอาวุธงินนี่ครับเออแบบว่าเป็นร่างบังไคนะเพราะว่าผมซุ่มเนี่ยครับซุ่มอาวุธงินไว้เนี่ยตอนนี้ก็มีทั้งหมดหกสิบสองชิ้นแล้วนะครับขาดอีกสามสิบแปดก็จะทำงินนี่ครับเป็นร่างบังไคได้นี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะทีมของผมนะก็พลังอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับก็เกือบ สองแสนแปดหมื่น แล้วนะสองเจ็ดเก้าเนี่ยมาดูในส่วนของอันดับเนี่ยครับอันดับพลังอยู่ที่เก้านี่ครับแล้วก็อันดับเลเวลอยู่ที่สี่ของเซิร์ฟอะตึงมาละเออผมมันตึงอยู่แล้วเนี่ยครับแล้วก็ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนกรนี่ครับก็คือ ผมจะใส่กรตัวสุดท้ายนะครับก็คือกรตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วให้ตัวละครสองตัวนี้ครับในแถวหลังนะก็ทำให้เราได้ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนาเป็นชุดก่อนนะครับมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือซุยฟงที่โหดที่สุดในจักรวาลจริงๆมันอัพได้ต่อนะทุกคนเออเนี่ยจริงๆมันสามารถอัปเกรดได้อีกนะแต่เพียงแต่ว่ามันอะจะต้องใช้ไอ้นี่เยอะขึ้นเนี่ยก็คือจะใช้อันเนี้ยสองอันนี้ครับก็คือไอ้ ไอ้นิ้วของซุยฟงเนี่ยมันจะต้องใช้สองอันนะมันก็จะแรงขึ้นนะมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับวิธีการหาอาวุธเฉพาะเนี่ยมันต้องทำยังไงนะก่อนอื่นนี่ครับก็ไปเช็คที่ร้านค้านี่ครับมันก็จะมีขายนะร้านค้าเนี่ยมันก็จะมีขายแบบเพชรเนี่ยถ้าห้าเศษเนี่ยจะได้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนี่ครับถ้าสิบเศษนี่จะอยู่ประมาณพันกว่าเพชรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนี่ครับก็จะมีให้แลกเห็นไหมมันก็จะมีร้านค้าให้แลกเนี่ยเราก็ต้องเช็คก่อนเนี่ยว่าเราอยากได้อาวุธตัวไหนเนี่ยเราก็มาแลกได้เลยนะมันก็จะมีในส่วนของหน้าต่างๆนะครับแล้วก็มันก็จะมีโหมดที่หาอาวุธเฉพาะด้วยนะครับก็คือ Advent นั่นเองนะครับ Advent เนี่ยสมมติอยากได้อาวุธซุยฟงใช่ไหมเราก็กดมาตีนะครับพอเราชนะเนี่ยเราก็จะได้สองเศษนะครับแล้วเก็บให้ครบร้อยเศษนะแล้วก็จะเป็นอีกอันนึงก็จะเป็นบัตรวอลเนี่ยบัตรวอลเนี่ยข้อดีของมันนี่ครับคือจะได้อาวุธเฉพาะเนี่ยครับเห็นไหมมันจะมีอาวุธเฉพาะอยู่นะครับในแต่ละกล่องนะแต่ว่าแต่ละตัวมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับข้อดีของมันก็คือได้เยอะนั่นเองนะครับได้เยอะแล้วก็ทีมของเราเนี่ยพอแพ้เนี่ยวันต่อไปเนี่ยมันก็จะรีทีมให้เราเนี่ยเราก็สามารถมาตีได้เรื่อยๆเลยนะเออก็จะประมาณนี้เนี่ยครับเศษอาวุธเฉพาะก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการใส่เราก็ต้องรู้วิธีการหาก่อนก็ประมาณนี้มาเดี๋ยวก็ได้เวลาแนวที่ผมจะพาไป test กับคนในเซิร์ฟนั่นเองนะไป มาทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในหน้า arena นะมาดูกันว่าผมจะไหวไหมนะผมจะมา test กับอันดับสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ผมอยู่อันดับสิบสามนะครับแต่ผมอะไม่เคยชนะคนนี้นะก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะเขาอาจจะมีมายุริที่ปั้นสุดหรือว่างินเขาปั้นสุดนะเอองินเขาปั้นสุดเดี๋ยวผมจะลองมา test ดูนะว่าไหวไหมนะอ่ะปึ๊บผมก็กดเข้าไปแล้วก็ท้าทายเลยนะกับ <laughs> กับเรนนะครับเขาชื่อเรนนะอันดับสิบเจ็ดเนี่ยครับมา ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันระหว่างงินกับซุยฟงตัวไหนโหดกว่ากันนะเออก็ถ้างินมันโหดจ้ะ อี พี ถัดไปผมก็ทำงินบังไคเลย <laughs> มาครับตอนนี้ก็เพิ่มป้องกันนะเขาใส่เป็นกรเพิ่มป้องกันเนี่ยส่วนผมใส่เป็นกรความเร็วนี่ครับมานะครับก็อิจิโกะผมเข้าไปฟันก่อนนะครับแล้วก็ไลโคเบนจากผมนะพร้อมยิงครับปั๊มปุ้งหุยแรงจัดด้วยล่วงไปหนึ่งนี่ครับแล้วก็นี่ครับฝั่งเขามีมายูริบังไคนี่ครับแล้วก็คือมันแรงนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันอันติหมู่แล้วก็ติดพิษด้วยนี่ครับแล้วก็พ่ออิจิโกะเข้าไปไล่ฟาดฟันต่อนะครับแล้วก็งินผมก็เข้าไปตีที่อิจิโกะครับแล้วก็งินครับเข้าไปฟาดฝั่งเขาเนี่ยแล้วก็ตีธรรมดาไปโบบาโบบาเนี่ยแล้วก็อิจิโกะฝั่งเขาเนี่ยฟาดสวนกลับมานะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็นคูณสองก็พอเนี่ยเพราะมันเร็วเกินภาพไม่ทันนะครับแล้วก็ซุยฟองฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับอันติมาครับแต่ว่าไม่มีบังไคเนี่ยแต่สร้างสัญลักษณ์ไว้นะทำให้เราโดนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ป้าเนี่ยป้าอุโนะฮานะก็ตีธรรมดามาเนี่ยแล้วก็อิจิโกะฝั่งผมนะได้เวลาฟาดคืนกลับไปนะบุ้งเข้าไปหูยติดขี้โคตรแรงอะล่วงครับล่วงครับมายูริบังไคก็ล่วงนะครับแล้วก็ซุยฟงคีของผมเนี่ยคีปุ๊บปับปุ๊บปับอิจิโกะล่วงไปเนี่ยมายูริก็ตีธรรมดามาพ่ออิจิโกะก็ไล่ฟาดคืนเนี่ยงินฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีบังไคแล้วก็ทิ่มแทงมาหูยแรงจัดนะแรงเหมือนกันนะครับงินบังไคก็แรงนะแล้วก็พ่ออิจิโกะฟาดกลับไปเนี่ยมายูริฝั่งตรงข้ามลงไปนอนแล้วนะแล้วก็ตายเกิดกลับมาเนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาพี่หมาของผมนะตีธรรมดาไปเนี่ยแล้วก็ฝั่งเขานะครับซุยฟงก็ไล่โจมตีกลับมาเนี่ยแล้วก็ฟาดกลับไปจากอิจิโกะของผมนะบังไคมาแล้วครับจากโฮไลโคเบนจากฝั่งผมนะพร้อมปั๊ม ตั้มเรียบร้อยมายูริล่วงนะครับยินฝั่งข้ามนะครับได้เวลา ulti คืนกลับมานะครับที่มาเชื่อเรียบร้อยซุยฟงตัว damage ผมล่วงไปแล้วนะครับอิจิโกะไล่ฟาดฝั่งตรงเขาก็ตัว damage ล่วงไปแล้วนะครับฝั่งของเขาเหลือแค่ซุยฟงตัวเดียวนะครับพออิจิโกะไล่ฟาดนะครับได้เวลาอิจิโกะเจ็ดดาวของผมไล่ ulti ครับปั๊มหูยแรงจัดนะครับติดคีทีเดียวลงไปนอน <laughs> แรงจัดผมบอกแล้วเป็นไงจาคุโฮไลโคเบนของผมนี่คือแบบตั้มยิงคือมันจะยิงหนึ่งตัวนะทุกคนแต่ว่ามันจะสุ่มโดนตัวละครรอบข้างด้วยเออมันก็จะมีตายสองบ้างนี่ครับเออแต่คือว่ามันแรงจัดเลยนะเป็นไงจากูโฮไลโคเบนของผมนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยครับ ไต่หอผมเนี่ยอยู่ที่ด่านสองร้อยหกนะผมไม่ไหวก็มายูริมายูริมันโหดเกินนะขนาดผมเอาซุยฟงไว้นะครับเดี๋ยวผมลอง test อีกทีนะว่าผมจะผ่านไหมนะครับมาฟึบก็กดท้าทายไปเลยนะครับเพราะว่าผมก็อยากผ่านไปเรื่อยๆนะเออผมก็อยากสุดเหมือนกันไงแต่มันผ่านยากเกินนะครับมายูริมันก็มีตายเกิดแล้วประเด็นคือมัน ulti แรงนะครับลูกน้องมันก็ไล่ฟันนั่นคือแรงเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการ test นะครับกับมายูริสรุปว่าผมผ่านนะแต่ประเด็นคือผมลุกไปขายของพอดีเนี่ยผมก็เลยไม่ได้พากนะผมกดหยุดทันนะครับผมก็เลยลุกไปขายของนะก็ต้องขอโทษทุกคนมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาลอง test ด่านที่สองร้อยเจ็ดนะครับก็คือ นี่นะครับจูชิโร่นะมาเดี๋ยวผมจะไปหวดกับจูชิโร่ว่าผมจะผ่านด่านสองร้อยเจ็ดไหมแต่เมื่อกี้คือจากคูโฮไลโคเบนคือแบบว่า ปิดมายูริได้อะเออแต่ผมไม่ได้กดอัดนะทุกคนมาคราวนี้ผมเอาจริงนะผมจะต้องเอาชนะ จูชิโร่ให้ได้ มาครับก็เปิดสนงสนามไปเนี่ยครับคือไอ้พวกมอนในด่านเนี่ยเอาจริงปะโหดกว่าบอสอีก <laughs> มันฟันแรงจัดเลยนะครับมาฟึบนี่ครับจูชิโร่ก็ทิมแทงมาก่อนดูดิผมโดนลูกน้องมันหวดอะแทบตายอะดูอะโดนมันฟันสองตัวนี่คือลวงไปนอนอ่ะเนี่ยดูอะเพิ่งเกิดมาตายอีกแล้วพี่หมาโดนทีตายเลยเนี่ยครับอิจิโกะก็ ulti กลับไปครับบุ้งเรียบร้อยหายไปแถวหนึ่งเนี่ยแล้วก็ตีธรรมดาจากซุยฟงเนี่ยแล้วก็ได้เวลางินเนี่ยเข้าไปแทงเนี่ยครับหูดเกือบตายเนี่ยครับแต่ไม่ตายนะแล้วเหลือต่ำกว่าครึ่งนะครับแล้วก็ลูกน้องมาฟาดต่อนะครับแล้วก็มาฟาดต่อเนี่ยครับแล้วก็อิจิโกะก็ไล่ตีธรรมดาไปนะครับซุยฟงครับได้เวลาครับจากโฮไลคูเบนครับแล้วก็ยิงครับตั้มเนี่ยเห็นไหมมันจะสุ่มโดนตัวข้างๆด้วยนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งกับบอสนะไม่รู้จะไหวไหมนะแล้วก็จูชิโร่นะครับอัตราเรียบร้อยแพ้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสู้ไม่ไหวนะก็ต้องค้างไว้ที่ด่านสองร้อยเจ็ดนั่นเองนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับซุยฟงบังไคที่ผมได้ทำไปเนี่ยก็สายฟรีเนี่ยถ้าปั้นซุยฟงผมแนะนำเนี่ยให้ทำบังไคเนี่ยหรือว่าใครที่ชอบตัว damage หมู่เนี่ยก็สามารถทำพวกมายูริได้นี่ครับแล้วก็ใครนะครับปั้นตัวไหนอยู่นะครับชอบอันไหนเนี่ยก็สามารถจัดบังไคได้เลยนะเดี๋ยว อี พี หน้าผมคิดว่าน่าจะเป็นงินนะงินก็แรงเหมือนกันนะจากที่ผมได้ไป test มาใน arena นะงินนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมควรทำนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป เก้าแสน sub ด้วยนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม